คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปของการดูดวงโดยทั่วไปหรือ general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ กิ่งฟ้ามีเจตนาทำคลิปวิดีโอนี้ให้ฟรีเป็นการกุศลกับทุกท่านได้ดูเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณแฟนช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ยังคงเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าเสมอมา กิ่งฟ้าตั้งใจทำทุกๆคลิปอย่างเต็มที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยค่ะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ณที่นี้นะ ขอบคุณอีกครั้งจากใจค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เรามาเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่านะคะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับท่านใดที่ชอบตัวเป็นพวก Pick a Card Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ที่จะมีเป็นพวกพี่หินแล้วก็ Lucky Charm Stone นะคะสามารถดูใน playlist ที่อาจารย์แปะด้านล่างได้เลย หรือว่าเข้าไปดูในช่องของอาจารย์กิ่งฟ้ากดเข้าไปใน playlist ที่ชื่อว่า Pick a Card Pick a Stone นะคะอาจจะมีร่วม สองร้อย กว่า episode นะคะสามารถไปไล่ดูเพลินๆได้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่อยากเข้าไปดูไปดูเมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่าเป็น timeless นะคะแต่ถ้าท่านใดอยากดูเป็นดวงรายเดือนให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องเลยนะคะ มีนาคมแล้วก็ขอให้มีความสุข มีแต่ความเจริญ มีคนมีคนรัก มีคนเมตตาด้วยนะคะอ่ะเรามาเริ่มดูราศีสิงห์กันเลย เริ่มจากไพ่พิฆเนศอย่างเช่นเดิมค่ะ Capacity to love โอ้สวยเชียว positive outlook นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อเลย The Hierophant, Temperance, Nine of Pentacles, Five of Pentacles, Page of Cups, The Tower, Ten of Wands, Ten of Swords, Nine of Swords, Page of Swords, Six of Pentacles, The Magician โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไพ่นะคะ เป็นถือว่าเป็นไพ่ Special Card ละกันนะคะ จะได้ไพ่อะไร The Death นะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันทั้งหมดทั้งมวลคืออะไรบ้างนะ พลังงานของคุณขึ้นสวยนะ จริงๆภายในทิศทางที่โอเคอยู่เลยนะคะ อ่า แต่มันจะเป็นพลังงานของการที่เป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในทางที่ดีมากขึ้น มีการโยกย้าย มีการเปลี่ยนแปลง มีการทำอะไรใหม่ๆ มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีมากกว่าเดิมนะคะ แต่ช่วงนี้คุณจะทำงานหรือว่าเอ่อเรียนรู้หรือว่าอาจจะเป็นการทำรายงานทำงานต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะหัวหมุนนิดนึงนะคะ ต้องดูแลหลากหลายอย่าง แต่มันออกมาในทิศทางที่ดีทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ยิ่งทำเยอะคุณก็ยิ่งได้ประสบการณ์เยอะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองนะคะ รวมถึงได้ศักยภาพในการทำงาน แล้วคนก็เล็งเห็นมากยิ่งขึ้น เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของการเรียนรู้ของคุณ แล้วก็เรียนรู้แล้วก็สำเร็จด้วยนะคะ อาจจะต้องดูแลหลากหลายอย่าง แต่มันแปลได้เหมือนกันนะคะ ว่าช่วงนี้ของคุณเนี่ย มันมีดวงของคำว่าความโดดเด่นนะคะ หรือว่า มีคนให้ความสนใจเราเยอะ หรือว่าเราค่อนข้างที่จะพูดอะไรก็ตามแต่คนเชื่อเรา หรือว่าโน้มน้าวจิตใจคนได้เก่ง ฉะนั้นใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสาร การเจรจาการติดต่อจะค่อนข้างโดดเด่นพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็พลังงานของการที่ตัวคุณเองนะคะ มีโอกาสรับทรัพย์มีค่อนข้างเยอะด้วยเช่นกันนะคะ มันมีโอกาสที่คุณเอง ถ้าคุณขยันทำมาหากินขยันทำงาน หรือว่ารับจ็อบพิเศษ อาจจะเป็นงานพิเศษ หรือว่าทำงานหลากหลายช่องทาง ช่วงนี้เงินวิ่งเข้าชนคุณดีมากๆ น่าอิจฉามากๆเลยนะคะะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าสำหรับเรื่องการงานเป็นอย่างไรบ้าง ต้องบอกว่าได้ดีคนจนคนอิจฉาได้เลยนะคะ อ่ะเพราะว่ามันเหมือนเป็นการจบจากสิ่งบางสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเออตอนนี้มันไม่ใช่เวลาของอันนี้และอันนี้มันเป็นสิ่งเก่าและมันกำลังจะจบสิ่งเก่าลงและเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันปังปุริเย่กว่าเดิมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเลยการงานเจาะลึกอ่ะมีความมั่นคง King of Wands ขึ้นมาแต่อย่าไปกลัวอย่าไปวิตกกังวลนะคะ ช่วงนี้มันแปลว่าคุณเองอาจจะมีแบบเหมือนความคิดฟุ้งซ่านเล็กน้อยนะคะหรือว่ากังวลว่าจะออกมาไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้มันเป็นความคิดที่มันหลอกเรานะคะหรือว่ามันเป็นแค่อารมณ์ที่เราคิดว่าเราจะทำออกมาไม่ได้ขอให้คุณตั้งใจทำในสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วก็มุ่งกับมันไปให้เต็มที่เลยแล้วเดี๋ยวมันจะออกมาดีเองนะคะขอให้คุณทำเต็มที่ไม่ว่าผลออกมาดีไม่ดีถือว่าเราทำสุดฝีมือแล้วเราทำดีมากที่สุดแล้วนะคะนี่คือมองอะไรที่มันแบบเป็นหลักความเป็นจริงมากที่สุดแล้วด้วยนะ พลังงานของบางท่านนะคะช่วงนี้อาจจะแปลว่าคุณเองอาจจะมีงานเข้ามาให้เลือกหลากหลายอย่างหรือมีงานวิ่งเข้าชนเยอะบางท่านอาจจะต้องกลับไปทำงานในรูปแบบเดิมนะคะหรืออาจจะแบบต้องรื้องานเก่าออกมาทำออกมาศึกษาหรือบางท่านเนี่ยอ่าอย่างเช่นคุณอาจจะเรียนจบมาสายงานนี้แต่คุณไปทำอีกสายงานนึงแต่ตอนนี้คุณต้องกลับไปทำในสิ่งที่คุณเรียนจบมาก็ได้มันเหมือนเป็นลักษณะของคำว่าทำงานเดิมๆทำงานเก่าๆหรือว่าต้องเหมือนรื้อแฟ้มคดีออกมาก็ได้นะคะเหมือนเปรียบเทียบให้ฟังประมาณนี้นะแล้วก็พลังงานของคุณเนี่ยอาจจะมีการร่วมหุ้นส่วนกับใครสักคนหนึ่งก็เป็นได้มันเหมือนร่วมกันเฮงร่วมกันปะร่วมกันปังปุริเย่ประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ ใครที่ทำอาชีพนะคะอาจจะเป็นเหมือน งานที่ต้องแบบทำ โอ ที เยอะอะ หรือว่าเป็นอาชีพที่ทำเกี่ยวกับร้านอาหารตอนกลางคืนก็ได้ งานโรงแรมหรืองานที่ทำงานเป็นกะค่ะ หรือว่าทำงานพวกสื่อออนไลน์ต่างๆ ช่วงนี้จะค่อนข้างโดดเด่นนะคะ แล้วก็ บางท่านอาจจะทำงานเป็นพวกจิตวิทยานะคะ หรือว่าเป็นครูบาอาจารย์ หรือว่าต้องใช้คำพูดในการทำงานต่างๆ อาจจะเป็นคำเขียนคำพูดนักเขียน แล้วก็การสื่อสาร การติดต่อต่างๆ โดดเด่นมากๆจริงๆนะคะ หรือแม้กระทั่งงานที่อาจจะต้องโคกับหลายๆฝ่ายนะคะะดีมาก เพราะว่าช่วงนี้การเจรจาการติดต่อสื่อสาร หรือแม้กระทั่งการเดินทางจะค่อนข้างราบรื่นนะคะ ทำอะไรก็ตามแต่อาจจะมีคนคอยช่วยเหลือ แล้วก็มีคนเห็นในสิ่งที่เราทำมากขึ้น คือผลงานมันโดดเด่นว่างั้นเถอะนะคะ แต่ขอให้คุณสลัดความเครียดออกไปให้ได้นะคะ อย่าดึงพลังงานด้านที่มันไม่ดีเข้ามา อย่าดูถูกตัวเอง คนเรามีดีแล้วก็มีความเก่งแตกต่างกัน ขอให้คุณ จงอดทน แล้วก็มุ่งต่อไปเรื่อยๆนะคะ คุณทำได้แน่นอน คือบางคนเนี่ยอาจจะแสวงหาความมั่นคงที่เกิดขึ้นในชีวิตก็ได้ บางท่านที่ทำอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการจินตนาการ ศิลปะอาร์ตอะไรเงี้ยต้องออกแบบอะไรต่างๆ ช่วงนี้ความคิดของคุณค่อนข้างโลดแล่นนะคะ ค่อนข้างที่จะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆที่จะเข้ามาดีมากๆเลยนะอืม แล้วก็บางท่านเนี่ยอาจจะมีการที่ได้ทำอีกหนึ่งอาชีพเพิ่มเติม หรือกำลังที่จะหา ผลิตภัณฑ์มาลงใหม่ก็ได้ หรือว่าทำอีกหนึ่งช่องทางที่จะแบบได้เงินเข้ามาอะไรเงี้ย คือช่วงนี้คือคุณจะมีแบบการวางแผน มีการคิดค้นอะไรมากมายนะคะ เหมือนเหมือนกับว่าช่วงนี้เป็นเหมือนคุณเองอยากทำนู่นทำนี่มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ไม่กลัวที่จะเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แต่กลัวว่าจะไม่ได้เงินมากกว่า <laughs> อะไรประมาณนี้ กลัวที่จะทำไม่สำเร็จมากกว่านะคะ แต่บอกเลยว่าช่วงนี้อาจจะทำงานหัวหมุน แต่ดีกว่าไม่มีอะไรทำนะคะ คือทำไปเถอะ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะต้องใช้ใช้ความคิดเยอะ พยายามพักผ่อนให้เพียงพอ นอนหลับให้เพียงพอนะ บางท่านอาจจะนอนน้อย หรือว่าค่อนข้างที่จะแบบเอาเรื่องงานมาเครียดเกินไปนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยอาจารย์มองว่าตัวคุณเองอาจจะมีการมอบโอกาสให้กับใครสักคนหนึ่ง อาจารย์เชื่อว่าการที่คุณมอบโอกาสให้กับใครสักคนหนึ่ง อาจารย์เชื่อว่ามันเหมือนเป็นเป็นบุญกุศลหนึ่งอย่างนะคะ บางคนเนี่ยเอ่อเหมือนเปรียบให้เห็นเลยนะ บางคนสกัดดาวรุ่งทุกคน ไม่อยากให้ทุกคนไม่อยากให้ใครเด่นกว่าใครอย่างเงี้ยไม่เอานะ เพราะว่าพลังงานลักษณะนี้มันเป็นคำว่ายิ่งคุณให้คุณยิ่งได้ แต่ต้องให้โดยที่เราไม่เดือดร้อนด้วยนะคะ แล้วก็ให้เท่าที่เราไหวนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ไปปิดกั้นโอกาสคนอื่น คือบอกตรงนะ ถ้าคุณยิ่งให้โอกาสคน คนก็จะยิ่งให้โอกาสคุณด้วยเช่นกัน มันเหมือนกับว่าทำบุญไปยังไงก็ได้บุญกลับมาอย่างนั้นนะคะ ก็คือทำโดยที่แบบไม่ต้องหวังอะไร คือทำไปด้วยจิตบริสุทธิ์แหละ อะไรช่วยได้ก็ช่วย แต่เราเองจะต้องไม่มีความเดือดร้อนกลับมา แค่นั้นพอนะ พลังงานของบางท่านเนี่ยช่วงนี้เซนส์ของคุณค่อนข้างแรงนะคะ คุณจะรู้ว่าใครดีมาดีมาไม่ดี ควรทำงานด้านไหน ควรไปทิศทางไหน คือช่วงนี้คุณจะมีความคิดที่ค่อนข้างแบบรู้ว่าอะไรที่จะแบบเหมาะสมกับตัวเราณปัจจุบันตอนนี้ณตอนนี้นะคะ และรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ เรียกว่ามีสติค่อนข้างดี บางท่านเป็นครูบาอาจารย์ ช่วงนี้อาจจะต้องแบบต้องศึกษาเล่าเรียน ในตำราเพื่อที่จะไปสอนคนอื่นค่อนข้างเยอะนะคะหรือแบบบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าต้องประชุมอบรมค่อนข้างเยอะมากพอสมควรนะเออก็เอาเป็นว่าเป็นเรื่องการเรียนรู้อะไรใหม่ๆในทางที่ดีมากๆนะคะบางคนเดินทางชีพจรลงเท้าแล้วก็มีความปังอยู่นะดีดีนี่มากๆเลยนะคะคุณเก่งอยู่แล้วค่ะขอให้คุณ จงสู้ต่อไปนะคะอาจารย์เป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู สำหรับ การเรียนดีกว่านะคะอาจารย์จะบอกอีกหนึ่งอย่างเนี่ยแต่เดทขึ้นมาส่วนมากแล้วมันแปลว่าได้เริ่มต้นสิ่งใหม่แน่นอนมันเป็นสิ่งเก่าที่มันแบบกำลังพัดผ่านไปแล้วหรือสิ่งอะไรที่มันไม่ดีกำลังพัดผ่านออกไป เตรียมรับความปังปริเย่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนี้นะคะแต่จะจำไว้เสมอยามขึ้นอย่าหลงยามลงก็อย่าท้อด้วยนะคะ เรามาดูสำหรับเรื่องการเรียนบางท่านอาจจะเพิ่งผิดหวังเสียใจนะคะบางคนบอกโอ้อาจารย์คะหนูสอบไม่ได้หนูทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะอย่าท้อไปลูกนะเพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าเออครั้งแรกทำไม่สำเร็จไม่เป็นไรอ่าทำถัดไปทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะสำเร็จอาจารย์เชื่อว่าคุณทำได้เห็นไหมมันเหมือนกับว่าคุณต้องฝ่าฟันต้องอดทนอาจจะแปลว่าช่วงนี้คุณนอนหลับไม่ค่อยเพียงพอนะคะหรือว่าอาจจะแปลว่าคุณเองต้องระมัดระวังการมีปัญหากับเพื่อนนะคะเพื่อนที่คุณอาจจะทั้งทำรายงานด้วยหรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่ามีปัญหาเรื่องปากเสียงกันนิดนึงก็ให้ระมัดระวังในเรื่องคำพูดนะเพราะว่าจริงๆในเดือนนี้ของคุณต้องคิดก่อนพูดเยอะๆคิดก่อนทำอะไรลงไปเพราะว่าไม่นั้นมันจะมีความเสียหายเกิดขึ้นได้นะคะฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวเรา อำนาจอยู่ที่คำพูดของเราอยู่ที่ปากของเราเลยนะคะช่วงนี้ถ้าสมมติคุณอดทนพยายามเนี่ยถ้าตั้งใจเรียนตั้งแต่อ่านหนังสือหรือว่าอาจจะให้เพื่อนช่วยติวหรือว่าให้ครูบาอาจารย์ช่วยหรือเรียนพิเศษเพิ่มเติมโอ้อาจารย์บอกเลยว่าคุณมีโอกาสสอบผ่านเนี่ยดีมากๆสวยงามมากๆแต่มันแปลว่าบางท่านอาจจะแปลว่าจะต้องเสียใจก่อนที่จะดีใจนะคะอาจจะแปลว่าบางท่านเนี่ยต้องแบบหุยสอบไม่ได้หรือว่าสอบแล้วได้คะแนนไม่ได้ดั่งใจจำไว้เสมอว่าจริงๆสอบผ่านอ่ะมันดีกว่าไม่ผ่านนะคะแต่ถ้าไม่ผ่านไม่เป็นไรเราก็แค่ลองใหม่นะคะคืออาจารย์ก็ยังมองว่ามันไม่ใช่แบบอุ้ยวันสุดท้ายของชีวิตถ้าเราทำอะไรแล้วมันเฟลไม่ใช่นะคะคนเรามันล้มได้มันก็ลุกขึ้นได้แค่นั้นเองขอเป็นกำลังใจให้คุณมากๆอาจารย์เชื่อว่าคุณเป็นคนเก่งแต่แค่ว่ามันต้องสั่งสมประจบประสบการณ์นะคะพูดซะเร็วเลยสั่งสมประสบการณ์นะคะแล้วก็เนี่ยบางท่านเนี่ยอาจจะต้องอ่านหนังสือเยอะเห็นไหมพออ่านหนังสือเยอะแล้วแบบเหมือนแก่วิชาอ่ะเป็นน้องหนังสืออ่ารู้เรื่องสอบผ่านเลยนะคะเนี่ยแต่คุณมีคนช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะบางท่านอาจจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยคือบอกว่าช่วงนี้มันหนักหน่อยแต่อาจารย์กลับมองว่าเออมีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่แล้วนี่อืม และรวมถึงคุณเองก็แบ่งแยกเวลาได้นะคะคือมันเป็นลักษณะของว่าอารมณ์อ่ะมันกำลังหลอกเราหรือเราคิดไปเองว่าเฮ้ยเราทำไม่ได้ทำไม่สำเร็จแล้วมันก็จะดาวไปหมดพยายามสลัดตรงนั้นทิ้งให้ได้นะคะ สู้ๆจ้ะคุณทำได้ อ่ะเรามาดูต่อนะคะสำหรับ อื มสำหรับการเงินอ่ะการเงินนะคะว่าเป็นยังไงบ้างอ๋อจะบอกอีกหนึ่งอย่างการเรียนสำหรับบางท่านอาจจะต้องรอสถานการณ์โควิดดีก่อนนะแล้วค่อยไปเมืองนอกเพราะว่าบางท่านเนี่ยดวงของคุณไปอยู่เมืองนอกแล้วดีอืมดวงแบบค่อนข้างขึ้นถ้าแบบอาจจะได้เรียนภาษาต่างประเทศหรือว่าอาจจะทำพวกแนวสื่อออนไลน์หรือว่า import export ก็ดีหรือว่าอ่าไปเรียนต่อเมืองนอกอะไรค่อนข้างโดดเด่นด้วยเช่นกันนะคะอ่ะรอเวลานิดนึงแล้วกันเนาะอืม เดี๋ยวมันก็มีเวลาสิ้นสุดของมันแหละค่ะโควิดนะอืมอ่าเรามาดูการเงิน Four of Wands Seven of Wands The Stars Knight of Pentacles การเงินของคุณดีนะ ถือว่าเป็นในทิศทางที่ดีมากนะคะ แต่บางท่านอาจจะแปลว่าอาจจะแบบมีมีเงินเข้ามาปุ๊บ คุณอาจจะต้องใช้จ่ายไปกับสิ่งที่จำเป็น ไอ้นู่นไอ้นี่พัง ไอ้นี่เสีย อ่า ต้องซ่อมแซม ต้อง renovate นะคะ ต้องปรับปรุงมันก็ได้ หรือเพิ่มขยายก็ได้กิจการต่างๆ หรือว่าบ้านก็ได้ หรือว่าเป็นการลงทุนซื้อที่ดิน หรือว่าซื้อคอนโด หรือว่าซื้ออะไรบางอย่างเพื่อปล่อยในอนาคต อาจจะเป็นการซื้อของก็ได้ สมมติซื้อของแบรนด์เนมปล่อยในอนาคตก็ได้นะคะ อ่า ซื้อทอง อ่า แล้วค่อยไปขายอีกรอบหนึ่งก็ได้ มันเป็นเหมือนการลงทุนที่มันรู้สึกว่าเรา เราโอเคกับการลงทุน หรือว่าเราจำเป็นต้องเสียเงินไป เพราะว่าเราจะได้แบบ เอ่อ ความสะดวกสบายกลับคืนมา อย่างเช่นมือถือพัง อ่ะ ก็ต้องซื้อมือถือใหม่ เพราะเราต้องใช้ในการทำงานต่างๆก็ได้ บางท่านอาจจะหมดเงินไปกับการร่วมงานแต่งก็ได้ คุณอาจจะมีงานแต่งก็ได้ มีงานมั่นหมาย หรืออาจจะแปลว่า อ่ะ คุณเองอาจจะไปร่วมพิธีกับของเพื่อนก็ได้ เป็นได้หมดเลย คือเงินของคุณน่ะ มันจะไม่ได้หมดไปกับสิ่งที่มันไม่จำเป็นนะคะ ส่วนมากหมดไปกับสิ่งที่อ่าเราอยากได้ เราจำเป็น จริงๆมันก็คือความสุขของเรา บางคนอาจจะแบบมองว่าการ เอ่อ ซื้อเครื่องสำอาง <laughs> ซื้อของอะไรที่แบบมันสนองนิดเราอ่ะ มันสิ่งที่ไม่จำเป็น คือจริงๆบางสิ่งบางอย่างอ่ะ บางคนเครียดแล้วช้อปปิ้งอ่ะ อาจารย์ก็เป็นหนึ่งในนั้น บางทีเรารู้สึกว่า โอ๊ย เอ่อ <laughs> เราทำงานหนักแล้วเนาะ ขอใช้ตังค์บ้างสิ สักหน่อยนึงก็ยังดี แต่เราเองก็จะต้องมีสติในการแบ่งแยกเงินนะคะ พยายามแบ่งแยกหลายๆส่วนนิดนึงนะ อ่า ไว้สำหรับอนาคตด้วย ใช้ชีวิตประจำวันด้วย บางท่านอาจจะแบ่งให้พ่อแม่ อย่างตัวอาจารย์จะแบ่งให้พ่อแม่ แล้วก็ เอ่อ จะแบ่งให้กับการทำบุญด้วย แล้วก็แบ่งเพื่อทำธุรกิจต่อยอด หรือลงทุนอะไรก็ตามแต่ มันมีเยอะแยะในการลงทุนก็ลองไปดูนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณช่วงนี้คุณหมุนเงินค่อนข้างคล่อง แล้วก็เงินค่อนข้างเข้ามาดี แต่บางท่านอาจจะแปลว่า กำลังรอคอยเงินอยู่ก็ได้นะคะ แต่ถามว่ามันมีโอกาสได้ไหมสำหรับบางคนที่รอคอยมีโอกาสที่จะได้เงินอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ส่วนมากเงินของคุณดีมากได้มาจากความสามารถของคุณ แต่อย่าให้ใครหยิบยืมตังค์นะคะ เพราะว่าช่วงนี้บางทีเรื่องเงินของคุณเนี่ยมัน มันอาจจะแปลอีกมุมมองนึงว่า คุณเองอาจจะได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะกว่าคนอื่นก็ได้นะคะ ก็คือเอ่อต้องบอกก่อนว่าดวงของคุณมันเด่นจนบางทีบางครั้งคนอาจจะอิจฉาริษยาเราหรือว่ามีการกลั่นแกล้งเรา แต่เราไม่ต้องไปใส่ใจนะคะ คือเราทำดีให้ที่ดีที่สุดอะค่ะ แล้วก็ถ้ามันโดนกลั่นแกล้งจริงเราก็หาวิธีแล้วกันในการที่จะดีลกับตรงจุดนี้ แต่ดีลอย่างมีสติอย่าใช้อารมณ์ในการดีลกับปัญหาเหล่านี้นะคะ เพราะว่ายังไงคุณก็ชนะใสๆอยู่แล้วนะคะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะ การเงินดีมากนะคะ สวยงามมากนะคะ บางคนอาจจะแบบเอาเงินไปทำพวกศัลยกรรมหรือว่าเสริมสวยเสริมหล่อก็ได้นะคะ มันก็เป็นความความสุขของคุณนะ เพราะอาจารย์พูดเลยว่าเงินของคุณก็ไหลมาดี ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ จริงๆแล้วนะคะเอ่อแล้วก็เงินของคุณก็เอ่อมันมีโอกาสที่บางท่านเนี่ยอาจจะได้เงินมาจากการที่มีคนเอาเงินมาให้ก็ได้นะคะ หรือว่ามันต้องเป็นเงินของคุณ คุณต้องได้มันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม อ่ะเดี๋ยวเรามาดู อ๋อ ต้องบอกอีกหนึ่งอย่าง มันแปลว่ามรดกตกทอดได้ด้วยนะคะ หรือว่ามีคน มีใครให้เงินคุณ หรือว่าอาจจะให้แบบพวกอสังหาหรือว่ารถก็ได้นะ เหมือนได้ของขวัญชิ้นโบแดง ประมาณนั้นนะคะ เรามาดูคนโสด นะคะ โสดสนิทนะ โสดจริงๆ โสดสนิท โอ้มีคนเข้ามาแน่นอน อืม แต่ต้องบอกก่อนว่ามันแปลได้อีกมุมมองไปเลยว่าบางท่านไม่ได้สนใจเรื่องความรัก ตอนนี้หนูจะเอางานเอาเงินเอาเรียนค่ะ หนูจะเอาให้รอดก่อน เดี๋ยวหนูค่อยมีความรัก อย่างเงี้ยโอเคมากนะคะ เพราะพลังงานคุณอะเด่นในเรื่องความรักอ่าความความรักด้วยก็จริง แต่ถ้าบางท่านไม่ใส่ใจความรักก็จะไปเด่นเรื่องอื่นไปเลย แต่ถามว่าจะมีความรักเข้ามาไหมมีโอกาสเจอเนื้อคู่ มีโอกาสเจอคนที่ใช่ มีโอกาสเจอคนที่จะเข้ามาเป็นแบบส่วนหนึ่งในครอบครัวของเราก็คือแบบเจอคู่ชีวิตอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ อ่าแต่ก็คือต้องดูดีๆ ดูดูสักระยะเวลาหนึ่งพิสูจน์กันไปพิสูจน์กันมานิดนึงแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่คุณทั้งสองคนจะได้ปลูกต้นรักกันสูงนะคะ ถ้าคุณเปิดโอกาสให้ใครสักคนหนึ่งเข้ามาอ่าหรือว่าเนี่ยมันเป็นการเดินทางเข้าสังคม หรือว่าเป็นการติดต่อเจรจาผ่านสื่อออนไลน์ แต่ก็สแกนกรรมกันดีๆนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะไว้ใจได้ดูดีๆนะ สิ่งเหล่านี้นะมันอยู่ที่ตัวเราอำนาจอยู่ที่ตัวเรานะ <laughs> เนี่ยมันก็เลยเป็นลักษณะความว่าตัวคุณเองมันมีคนเข้ามาอยู่แล้ว แต่จำไว้เสมอถ้าตัวเรารู้สึกว่าเออเรามีแล้วเรา อาจจะกลัวในการที่แบบต้องแบ่งสเปซให้กับอีกคนนึงเนี่ยบางคนกลัวมากที่จะสละความโสดของตัวเองอ่ะบางบางคนแบบกลัวการที่แบบต้องมีอีกคนนึงเข้ามาก็ได้นะคะ ถ้าเรายังไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องนะคะ คนเราการที่อยู่คนเดียวไม่ได้หมายถึงเราไม่มีคุณค่าในตัวเราเอง เรามีคุณค่าในตัวเราเองเสมอนะคะเอ่อแล้วก็อาจารย์เชื่อว่าทุกคนถ้าเรารักและเคารพตัวเองนะคะ อาจารย์เชื่อว่าสักวันถ้าบุญวาสนาของคุณต้องเจอกับใครสักคนหนึ่งมันก็ต้องเจอหลีกเลี่ยงกันไม่พ้น แต่ถ้ามีแล้วมันไม่มีความสุขอย่ามีนะคะ เพราะว่าเสียดายเวลาชีวิตชีวิตชีวิตคนเรามันสั้นมากไม่ได้ยืนยาวนะคะอ่ะก็ขอให้เจอคนดีๆนะคะ เพราะว่าพลังงานมันแบบมันเหมือนเป็นดวงเปิดในเรื่องตรงนี้โอ้ชาวราศีสิงห์ปังปุริเย่เหมือนกันนะคะ ในเดือนนี้ของคุณใช้ได้เลยอ่ะเรามาดูต่อ เพราะจริงๆ พลังงานของคุณน่ะมันเหมือนพลังงานของการดูแล อืม การ take care การเอาใจใส่การดูแลมันอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาดูแลหัวใจของเรา หรือเราไปดูแลหัวใจของเขาก็เป็นได้นะจ๊ะอู้หลั่นลามากนะ <laughs> อ่ะเรามาดูต่อคนโสดที่มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจน บางท่านอาจจะแปลว่ามีการเดินออกจากกันแต่ก็จะมีคนอีกคนนึงเข้ามาก็ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆ พลังงานของคุณน่ะอาจจะแปลว่ามันมามาไปไปค่ะ เพราะพลังงานมันขึ้นว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะคะ แต่คนที่มันไม่ใช่มันจะออกไปค่ะ แต่คนที่ใช่มันจะมีโอกาสที่จะเข้ามาใหม่นะคะ เพราะว่าตัวคุณเองช่วงนี้มันมีเสน่ห์ มันก็จะมีคนเข้ามาคุยกับเราหรือเราเข้าไปคุยกับเขาแล้วก็ได้คุยกันยาว มันเหมือนไม่ได้คุยแค่คนคนเดียวนะคะ แต่พลังงานของคุณเนี่ยมันเหมือนเป็นครอบครัวแล้วอ่ะมันแปลว่าตัวเราเองอ่ะอยากจะ settle down กับใครสักคนหนึ่งอยากจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้ว แต่รอคอยนิดนึงแล้วกัน รอคนที่มันใช่จริงๆดีกว่า เพราะว่าคนที่คุณคุยอยู่อ่ะ มันเหมือนอาจจะเป็นการเดินจากกันไป มันอาจจะเหมือนมันดวงมันไม่สัมพันธ์กัน บุญมันไม่สัมพันธ์กัน มันก็เลยออกจากกันไป แล้วมันเหมือนแบบ เนี่ย คุณเองยังมีคนให้เข้ามาเลือกอยู่ หรือคุณเองยังไม่แบบลงเอยกับใครสักคนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มันยังเป็นคำว่ายังเลือกอยู่ ยังรอคอยอยู่ก็ได้นะคะ ไม่ต้องรีบร้อน เดี๋ยวมันก็เจอเอง เพราะว่าเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะไปลุยเรื่องการงาน การเงินอยู่ก็ได้ แต่มันอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าคุณเองกำลังรอคนที่มันใช่จริงๆ คนที่มาเป็นแบบส่วนหนึ่งในครอบครัว เพราะว่าพลังงานที่อาจารย์เห็น พลังงานของคุณไม่ใช่แบบจะคบใครเล่นๆนะคะ มันก็เลยบอกต้องใช้เวลานิดนึง ถ้าคุณจะคบใครเล่นๆ หรือว่าคุณคิดว่าอยากจะคบใครเล่นๆ คนที่จะเข้ามามันก็จะมีแต่คนเล่นๆเข้ามา คืออาจารย์ถึงบอกว่าตั้งแต่ต้นเลยพลังงานของคุณเนี่ยในเรื่องความคิดของคุณค่อนข้างแรง แรงหมายถึงว่าคุณคิดยังไงเป็นอย่างนั้นนะคะ ถ้าคุณคิดจะแบบเล่นๆ คนที่เข้ามาก็จะแบบเล่นๆน่ะ เหมือนเป็นพลังงานที่แบบ law of attraction น่ะ ดึงยังไงอ่ะ คิดยังไงดึงอย่างนั้นเข้ามา แต่ถ้าคุณคิดว่าจะจะลงเอยกับใครจะ settle down กับใครสักคนหนึ่ง เดี๋ยวมันก็จะมีคนเข้ามา ขอให้คุณคิดไปในทิศทางที่คุณอยากได้ละกันนะคะ ก็อยู่ที่ตัวคุณ อืม ถัดไปสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนหรือว่าคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ อืม Three of Wands ขึ้นมา The Wheel of Fortune มันมีการพลิกแพลงสถานการณ์อะไรบางอย่าง ถ้าในกรณีนะ อาจารย์ต้องบอกก่อนนะ ในกรณีบางท่านเนี่ย มีเรื่องทะเลาะกัน หรือว่ามีเรื่องมือที่สาม มีเรื่องอะไรบางอย่างที่มันผิดใจกันนะคะ มาตั้งสักระยะเวลาหนึ่งหลายสัปดาห์หลายเดือนแล้ว มันจะมีเหตุให้ออกจากกัน อืม ต้องพูดแบบนี้นะ มันเหมือนกับว่าบุญมันขาดกันแล้ว แต่ถ้าคุณทั้งสองคนอยู่ไกลกันจะยิ่งรักกัน บางคนอยู่ใกล้กันช่วงนี้จะทะเลาะกันเยอะนะคะ ให้เรามาระวัง เอ่อ เพราะว่ามันมีพลังงานของการพูดไม่จริง พูดหมกเม็ดนะคะ อันนี้อย่าเอาไปทะเลาะกันนะ อันนี้ทำนายโดยภาพรวม แต่พลังงานแค่ขึ้นมาอาจารย์ก็เลยพูดเฉยๆนะคะ แต่บางท่านอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าโกหกเพื่ออีกฝ่ายหนึ่งสบายใจก็ได้ แต่อาจจะไม่ได้เป็นการโกหกในทางที่ไม่ดีนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ไม่ควรโกหกกันละกันเนาะ แล้วก็พลังงานอาจารย์กลับเห็นว่ามันเป็นการหมุนเวียน อาจจะแปลว่ามีคนรักเก่าหรือคนเก่าๆพยายามที่จะกลับคืนมาหรือเปล่า นะคะ แต่ถ้าแปลในแง่ที่ดีไปเลย มันแปลได้เหมือนกันว่าตัวคุณเองอาจจะจบความสัมพันธ์จากการเป็นแฟนไปเป็นสามีภรรยาค่ะ เพราะว่าในเรื่องการเงินตั้งแต่ต้นอาจารย์เห็นว่าอาจจะหมดเงินไปกับเรื่องแบบการสู่ของานแต่งงานมั่นหมายอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ แต่ก็รอสถานการณ์โควิดให้ดีขึ้นก่อนแล้วค่อยจัดงานก็ได้สำหรับบางท่านที่กำลังจะคิดแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันหรือย้ายมาอยู่ด้วยกันอ่ะเพราะว่ามันมีเหมือนการย้ายมาอยู่ด้วยกันด้วยนะคะ เหมือนเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันเป็นเป็นประมาณนี้ได้ด้วยหรือว่าคุณทั้งสองคนที่แบบอาจจะคิดในการทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างร่วมกัน คือทำงานร่วมกันทำธุรกิจร่วมกันก็เป็นได้นะคะ แต่ถึงอย่างไรเรื่องเงินมันไม่เข้าใครออกใครนะก็ต้องมีลายลักษณ์อักษรที่ถูกต้องตามกฎหมาย อาจจะได้ไม่มีปัญหาอะไรตามมานะคะ เพราะว่าบางคนเป็นพี่เป็นน้องทะเลาะกันในเรื่องผลประโยชน์ก็มีเยอะแยะ ฉะนั้น เป็นแฟนก็เช่นกันก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งด้วยนะคะแต่อาจารย์กลับมองว่ามันเป็นการเปลี่ยนในทิศทางที่ดีนอกจากเสียว่าคุณมีปัญหากับแฟนตั้งแต่ต้นอยู่แล้วมันจะกลายเป็นว่ามันจบกันไปเลยนะคะก็ทำอย่างไรในอดีตปัจจุบันมันจะส่งผลแบบนั้นนะคะก็ขอให้ความรักของคุณยั่งยืนนะถ้าอาจจะมันไม่ใช่หรือมันไม่ได้จริงๆอ่ะก็อาจารย์ก็มองว่าเดินหน้าต่อนะคะอยู่ที่เรากำหนดดวงทั้งนั้นนะเรามาดูต่อสำหรับ เรื่องสุขภาพนะคะ Two of Pentacles ขึ้นมาให้เรามาระวังบางท่านเนี่ยเรื่องอารมณ์นิดหนึ่งนะคะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะแพ้เกสรดอกไม้นะคะหรือว่าอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าน้ำในหูไม่เท่ากันหรือวิงเวียนศีรษะหรือว่าปวดศีรษะปวดขมับเบ้าตาหรืออาจจะเป็นได้เหมือนกันว่าภูมิแพ้ขึ้นตานะคะมันจะเป็นเหมือน เหมือนเหมือนสิ่งที่เราแบบเหมือนอย่างเช่นเราเจออากาศ พี เอ็ม ฝุ่นต่างๆหรือว่าเจอสถานที่อาจจะมีฝุ่นมีไรหรือว่าอะไรแบบเยอะๆอ่ะมันจะทำให้เราเกิดอาการแบบ ที่มันจะต้องเป็นแบบภูมิแพ้อะไรตามมาก็ได้แล้วก็บางท่านถ้าแบบชอบวิ่งชอบเดินหรือชอบกำลังกายอย่างเงี้ยเอ่อให้เรามาระวังเหมือนกล้ามเนื้ออักเสบนิดนึงหรือว่าข้อเท้าแพลงนะคะให้เรามาระวังตรงจุดนี้มากๆหรือหกล้มสะดุดหกล้มซุ่มซ่ามประมาณนี้นะคะถ้าเราอยู่บนความไม่ประมาทก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะดูดวงเพื่ออยู่เหนือดวงนะจ๊ะ อ่าสำหรับเรื่องการทำบุญอาจารย์บอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีหรือผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้นนะคะก็คืออาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายคนที่มีพระคุณต่อเรานะคะอาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามีสองมุมอาจารย์จะพูดคำนี้เสมอเนาะ พ่อแม่ดีก็มีพ่อแม่ที่ไม่โอเคก็มีอะตามที่เราเห็นในข่าวแต่เอาเป็นว่าถ้า เรากตัญญูเท่าที่เราไหวแล้วกันอย่างตัวอาจารย์อาจารย์พ่อแม่โอเคมากๆดีมากๆอยู่แล้วตั้งแต่ต้นอาจารย์ ทุกวันนี้ก็ มีเท่าไหร่ก็ให้อ่ะก็เรียกว่ายิ่งให้อาจารย์กลับยิ่งได้นะคะ ยิ่งทดแทนบุญคุณเท่าไหร่ไม่ลืมบุญคุณคนอาจารย์กลับมองว่าอาจารย์ยิ่งเจริญนะคะมันเป็นเช่นนั้นจริงๆไม่ ไม่เป็นอื่นอืมโอเคหลังจากเราทำบุญกับพระในบ้านนะคะถัดไปเราทำบุญนะคะอาจารย์อยากแนะนำว่าให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวก อิฐหินปูนทรายการสร้างโรงพยาบาล อุปกรณ์การแพทย์นะคะ หรือว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะคะหรือว่าเป็นการสร้างห้องน้ำนะคะหรือว่าสร้างโรงเรียนนะคะให้กับคนยากไร้ก็ได้คือมันเป็นการร่วมนะคะอืมหรือจะเป็นเจ้าภาพก็แล้วแล้วแต่เราได้หมดเลยแต่ถ้าร่วมก็ก็บุญกุศลก็เยอะแล้วสุดๆแล้วนะคะทำเท่าที่เราไหวหนึ่งบาทก็คือบุญนะคะอาอาจารย์บอกเสมอสิ่งเหล่านี้ถ้าเราทำด้วยใจสูงไม่ว่ากี่บาทก็ตามแต่คือบุญอยู่แล้วนะคะจงทำไปเถอะยิ่งให้ยิ่งได้แต่ต้องให้โดยที่เราไม่เดือดร้อนด้วยเช่นกันนะคะ อ่าแล้วก็แนะนำว่าให้ทำเกี่ยวกับเรื่องพวกเครื่องดื่มน้ำต่างๆหรือว่าค่าน้ำค่าไฟก็ได้นะคะจะยิ่งดีอ่ะอ่ะก็ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จไม่ว่าคุณจะโอนหรือว่าจะเป็นการไปทำบุญกับแบบต่อหน้าเลยหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ขอให้คุณกรวดน้ำลงดินด้วยละกันบทกรวดน้ำใน Google จะมีเยอะนะคะแล้วก็อย่าลืมหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็มีบทสวดที่อาจารย์แปะไว้ให้บทสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะไว้ให้แล้วแล้วก็พระเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านที่อาจารย์สวดเองแล้วก็มีเคล็ดลับนะคะที่อาจารย์เขียนเองกับพระอาจารย์ของอาจารย์เองนะคะไปดูซะนะโอเค ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญมากๆอาจารย์ขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงเท่านี้ อย่าลืมคิดดีทำดีแล้วก็ดึงพลังงานด้านบวกเข้ามานะ พลังงานในความคิดของคุณสำคัญมากๆค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตามนะคะ ในหลากหลายช่องทางได้เลยที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ